ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันแรกของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชมคะ ก็จะมีเสียงดังจังหน่อยเพราะว่าแอดมาซอยจัดดอกไม้อยู่วัดป่าประสิทธิ์เนาะค่ะเนาะเพื่อจะเป็นบุญกฐินมื้ออื่นท่านผู้ชมที่ได้ เอ่อแบ่งปันน้ำใจแบ่งปันปัจจัยมา เฮ็ดบุญกับแอดนะคะมื้ออื่นแอดก็จะเอามาสมทบอยู่วัดกับเพิ่นนะคะเบื้องต้นคือตอนนี้มาเตรียมงานมาซอยจัดดอกไม้เนาะค่ะเนาะ มาจัดดอกไม้ให้เพิ่นว่าจังซี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า จัดใส่โต๊ะหมู่จัดใส่เอ่อประมาณ แปดเก้าจุดนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสายด่วนลาวพัฒนานะคะ สายด่วนลาวพัฒนาที่หลายๆคนถ่าหลายคนรอคอยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ส่งมาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็จะฝ้าวส่งให้ท่านผู้ชมลงให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา ให้ท่านผู้ชมได้ไปคัดกรองอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะไปเมืองน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางสายด่วนลาวพัฒนาสิเป็นตัวใด ท่านผู้ชมก็ตัดสื่อด้วยค่ะเด้อ เอาตามความเหมาะสมเอาตามความ มักของแต่ละคน ถ้ามีอย่างที่ด่วนๆมาเดี๋ยวแอดจะเอาลงในกลุ่มไลน์อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะไปไปดูอยู่กลุ่มไลน์อีกเทื่อนึงก็ได้ถ้ามีสายด่วนที่สองมาตอนนี้สายด่วนที่สองยังบ่มาค่ะท่านผู้ชมค่ะเมืองสายด่วนที่หนึ่งไปก่อนเนาะค่ะเนาะไปชมนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะชมด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเมืองตัวเลขแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางสายด่วน ลาวพัฒนาประจำวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่นไก่วิ่งลูดที่หนึ่งกับห้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ บนนะคะส่วนล่างวิ่งลูดที่เก้ากับสามนะคะ เอ่อชุดสี่ตัวก็สิเป็นสามเก้าห้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะสามเก้าห้าหนึ่ง ชุดสองตัวก็มีสามเก้าเก้าสาม หาหนึ่งหนึ่งห้า หรือท่านผู้ชมบ่มักตามที่ตามที่จับให้นี่เนาะค่ะเนาะ ก็สามารถจับได้ในตัวชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งห้ากับสามเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางสายด่วนลาวพัฒนา สำหรับมือนี้เนาะค่ะเนาะ เอ่อตามปกติแล้วที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดจะเอาเอางวดที่แล้วให้เมืองเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง จะคุกคิกจักหน่อยจะคุกคักจักหน่อยบ่เป็นคุกคิก จะคุกคักจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า แอดอัดในรถเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะ อันนี้คือสายด่วนของงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้สายด่วนที่สองเนาะค่ะเนาะสายด่วนที่สายด่วนที่หนึ่ง สายด่วนที่หนึ่งครั้งที่แล้วนะคะก็พลาดไปแต่ว่าเข้าตัวหลุดตัววิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือตัวหลุดตัววิ่งที่ครั้งก่อนอันนี้เป็นสายด่วน ตัวเลขสิมีแค่สามตัวคือมีเจ็ดมีเก้ามีห้าแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขที่ออกก็คือเจ็ดสี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนสายด่วนที่สองจะเป็นสามเจ็ดสี่สามนะคะ เอ่อถ้าตัดซื้อก็ซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วก็ สาม สามเจ็ดสามสี่แล้วก็สามสามแค่นั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือสายด่วนของครั้งที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เที่ยวนี้แอดเอาลงให้ท่านผู้ชมในเมืองก็คือสายด่วนที่หนึ่งนะคะ สายด่วนที่หนึ่งสายด่วนที่สองถามมา ตอนใดแอดจะเอาลงในกลุ่มไลน์อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แอดจะเอาลงในกลุ่มไลน์อีกเทื่อหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางสายด่วนลาวพัฒนา ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้นำไปพิจารณานำไปคัดกรอง นำไปเสี่ยงซื้อได้ตามความเหมาะสมเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่แมนถ้าบ่ใช่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณน่าจะ บ่เกินชั่วโมงหนึ่งสายด่วนที่สองน่าจะมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดจะเอาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกเทื่อนึงท่านบ่ท่านบ่ว่ากันแต่ว่า เอ่อแอดจะเอาลงในกลุ่มไลน์พร้อมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสายด่วน ที่มีสองสาย กะที่ผ่านมา สายหลุดสายวิ่งนี่บ่เคยพลาด เลขเลขหน่อยโตนะคะ ได้คือได้บ่ได้คือแต่ตามปกติแล้วก็คือเอ่อสายหลุดสายวิ่งนี่บ่พลาด แต่ว่าตัวเจาะ ตัวเจาะนี่ สายที่สองนี่บ่พลาดจักเทื่อ สายที่หนึ่งพลาดเมื่อกี้นี่เนาะค่ะเนาะ ตัวเจาะของเพิ่นแต่ว่า สายหลุดสายวิ่งตัววิ่งตัวหลุดของเพิ่นบ่พลาดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือสายด่วนลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อท่านผู้ชมที่เขามาพบมาพอสายด่วนนี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆจากทางช่อง หลายท่านหลายคนกระถากะค่อยนะคะแอดกะ เทิงอยากจัดดอกไม้ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เลยลงสาจักหน่อยนะคะแต่เพิ่นก็ส่งมาวางเมื่อ สองชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองหรือชั่วโมงนี่แหละแอดกับเพิ่งมึงโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ ก็ขอกราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่บ่ได้ถืกใจท่านผู้ชมเท่าใด ก็ บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดก็จะพยายามหาตัวเลขแนวทางสายด่วนแม่ท่านผู้ชม ให้หน่อยตัวที่สุดให้แม่นที่สุดให้ปังที่สุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน เมื่อแรงนี้สองทุ่มครึ่งขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้คลิปลาวพัฒนาสายด่วน สายที่หนึ่งขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ขอบพระคุณมากค่ะ